BEARHOUSE สาขาที่ 41 อยู่ในตลาดพันล้าน พี่ตุลเป็นเจ้าของตลาดเดอะกลาสนะคะ
สวัสดีครับ ตัวที่ดินนะครับ ตรงนี้มูลค่าสูงมาก พอดีมันอยู่ในทำเลศักยภาพ บางนากม 7ถ้าใครบางนาเนี่ยรู้ดีว่าแถวนี้ไม่แพ้ใครครับผม
สุดยอด
แล้วก็ตัวตลาดค่า construction หลายร้อยล้าน
กี่ร้อยคะพี่ตุล
สี่
ซี
คุมก่อสร้างกันเองเลย เป็นทีมครอบครัวนะครับผมก็
เหตุผลที่ไม่ได้แสดงหนังเพราะว่ามาคุมก่อสร้าง
มัวแต่อยู่นี่แหละ อดหลับอดนอนครับ
400ได้เหรอพี่ตุล
400 โปรเจกต์นี้ทำมานานมาก มี plan ว่าอยากให้สิ่งสิ่งนี้
อืม
boost ให้ community แถวเนี้ยมันดีขึ้น
ค่ะ อืม
มีของกินที่เข้าถึงง่าย แล้วก็เป็น
อืม
community ที่ครอบครัวแล้วก็กลุ่มทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาร่วมกันแล้วก็ใช้งานได้ครับ
อ่า
แล้วก็ทำมาตั้งแต่ก่อนโควิด ถึงวันนี้ก็ประมาณ 4-5 ปีแล้ว
5 ปีเหรอคะพี่ตุล
ใช่ 5 ปี dev มาเรื่อยๆ แล้วก็ช่วงโควิดยังไม่เริ่ม แต่ว่าพอเริ่มแล้วเนี่ยก็รีบเลยครับ อยากให้เปิดให้แบบทุกคนได้มารีบใช้
ตอนนี้เปิด 100%แล้วใช่ไหมคะพี่ตุล
ตอนนี้เนี่ยเราจะเปิดประมาณถือว่า 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตึก Community Mall ด้านหน้าเนี่ยยังไม่ fully finished แต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
Market Hall แล้วก็ Food Court นะครับ แล้วก็ตรง Playground เนี่ยเปิดหมดแล้ว รวมถึงฟิตเนสด้านหลัง 24 ชั่วโมง 100%แล้วครับ
ทุกคนชอบแน่นอนเพราะจอดรถปุ๊บสะดวกมากทานอาหารได้เลย ไม่เสียเวลาจอดรถเลยทุกคนดีมาก
บางนาเนียนนะครับ หรือคนกรุงเทพนนทบุรีอะไรนะครับ ยังไงก็ฝากเดอะกลาสบางนาด้วย ผมว่าเป็น food destination แห่งใหม่ เป็นแลนด์มาร์คแห่งบางนาเลยครับ